เห็ดปลากันเป็นยังไง
ดัง
เอ้า
ตกใจเลย
เกือบกิ่งไหนก็จับไปถิ่มใช่ไหม
เอามากินนะกัน
เนี่ยเกิดก็เป็นน้ำย่องย่อง
สวัสดีพี่น้องกินข้าวกันเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
อย่ามาลูกอย่ามาให้พอนั่งน้ำพี่อย่ามาทางพี่อย่ามาทางพี่อย่ามาทางพี่
ห้า ห้าลบหนึ่ง
อย่าออกมาแคบ
เหลือหนึ่ง เอ้ยเหลือสี่
ห้าลบหนึ่ง
ห้า ลบ
ห้าลบหนึ่งก็เหลือสี่
หนึ่ง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวกันเด้อ
เหลือลบสี่ลูกเขียนลบก่อน
เฮ้ย
หกลบ
เขียนสี่
มีเขาอยู่ฮะ
สี่
ก็ได้
ฮะ
เขามีเขาอยู่
หกลบสี่ก็เหลือสอง
ไม่ใช่เกิดกิ่งเลย
หกลบสี่ก็สอง
เหลือสอง
ยังสานี่นะ
ห้าลบอ๋อ
แก้ว
เจ๊เหรอ
ห้า
แก้ว
อย่ามาพี่ลูกอย่ามาให้แม่นั่งน้ำให้แม่นั่งน้ำลูก
ห้าลบหนึ่ง
กินน้ำยี่เถอะ
หาลบหนึ่ง
อีหม้อเขาไปซื้อเอาอีกที่เขา
เพราะ
หาลบหนึ่ง
เด้พ่ออยู่ไม่ติดอยู่นี้
หาลบหนึ่ง หาลบหนึ่ง
ไม่ต้องหมูฟ้าที่เขา
เหลือสี่
เออคือปั่น
ง่ายเขียนบ่ เขียนยังสวดไปทะลวงเลยึ
ถ ก
ถึกบอก
อ๋อฮะ
เอา เอา
โอ้ยพามาพะแล่นไปอันไปสนีเสยโอ้โหนี่จังแบบนี้
เออเอาเรื่องก่อน
บางกล่องใช่ไหมนั่งลงอืม หากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
อ้วนได้สับวางยาบ่อยอ้วนฮะอืม
เอา
อืม
เบิ่งน้ำหนัก
เอา
สามสิบห้าแล้วบ่ได้เบิ่งเดิน
ไปบายอติว่านี่เอ้ยอติ
อืม อืมแต่แห้งค่ะ
ซ้ำกับอ้วนอ้วนใช้อันพอข้ามมา
อืม
อ้วนอัน ลูกห้ำเด้อ
สี่บวก
อืม
เออตัวนั้นคือกันอยู่มอน่ะก็อ้วน
สี่ สี่บวกแปด
โอเค
สี่บวกแปด
สิบ
สิบ
ไปเนี่ยเถอะ
สอง
สอง
อ้าว
อืมสบายดีพี่น้องลืม
กินข้าวน้ำกันเด้อ
ห้องสบายลูก
อืม
ไปลูก
สบายดีเปล่าลุง
อืม ไอ้อ้วน
หาลบหกเออหาลบเก้า
ครั้งแรกพี่น้อง
หาลบเก้า เหลือลบสี่
หญ้าของไอ้แบงค์มากินข้าวอยู่ห่านนำ
แล้ว
เห็ดไม้ลบก่อน
ไม้หลบก่อน
อืมให้แบบสี่
ไปยังบอกแล้วไม้หลบก่อน กดไม้หลบก่อน
อืมก็เลยแบบนี้
เรื่องบริกินตำหงร้ายมือนะ
จะบอกว่าสี่
แม่ย่าว่าบอกลบลบ
ตั้งมันบริเปิด
แต่เราไปใส่แล้วไปออกลูกบ่
ลบสี่
อืม
อืมมีผูออกลูกเนาะ
ไทย
อ้าวก็มึง
มีข้าวตำหุง
อืม
แซ่บกว่านี้เนาะ
อืม ล่างทางล่างล่างครับผู้ค้าลูกชิ้นนะ ท้องป่องเลยเด้อ
อืม
ไปเล่นก่อน
คนลุกคนลุกละ
เฮ็ดยาได้ได้บัดนี้
น้ำอีกให้เถอะ
เอ้า
บุ้ยน้ำมันจนบ่เหลือเนาะ
อืมเบิ่งฮะ เบิดพี่น้องไอ้หวานเห็ด
แซ่บแฮง จะมีอันนี้ผักกันย่างแม่
อันอยู่ตลาดปากซอง ลูกร้านข่อยไปจะกินนั่น
อืม
ข้าวเปียกบ้านนอกพี่น้องเอ้ย
มากแล้ว
มุง
ยังสิ
เห็นถอดถอดด้วย ถอดนั่นเลยแห้งเลยคือเท
เทลงแต่ละอันนั้นออก อืม
ว่างคุยเทนหน่องมาค่ะ
อ่ะก๋วยเตี๋ยวคือเอาอยู่นอกเถอะ
ว่าฉันมีกินอีกนี่
ยังสิขายเพิ่นอันนั้นบ่บัดนี้ ขายอันลาบ
เอาละน้ำเพ
ไปละ
อืม
อก็ยังขายคือเก่า
อืม
เห็ดนั่นเห็ดไว้ไว้ไหมมันอย่างนั้น มันแต่งไว้ต่างหากเลยซีดกับซอยไว้โลด
อืม
แล้วมันก็ว่าวัยรุ่นเขามัน เขาอยู่มากเรื่องกินไว้เนาะนะเขามาเขาอยากกินโลด
เดี๋ยวมีมีมียามน้ำ มีตีไก่น้ำเห็ดตีนไก่บ่เป็น
อืม อืม
ทอดแป้งเห็ดได้ได้อีกนะ อ้าว
เออทอดก็แซ่บได้ตีนไก่นะ
มุ่งว่ะ เอื้อยเห็ดอยู่หั่นน่ะ
กำไรดีอยู่ได
ฟ้า <laughs>
กำไรดีนะฮะ
นะเฮ้ยเคยกินอยู่
ขออนุญาต
ขอย่านซะแซ่บเด้
แซ่บ
เลือดแปลงแห้งมากเนี่ยระวังเด้อตับขึ้น <laughs> ไม่เฒ่านะ ตับขึ้น ไม่เฒ่าก็มาเมื่อคืนเนี่ย
อืม
จนเหลืองเลยล่ะ
ต้มไก่ ต้มไก่กินเลยมันเช้ามันขึ้นเช้ามา
เหลืองบอกเลย
เราไปอยู่สวรรค์ไหม
อืม
สิบปลายมื้อ
เราเห็นกินแซ่บไม่ได้
มาแล้วก็เฮ็ดกินล้างถ้วยแล้วอีแม่โหเราดุเนาะ <laughs> เราบ่ได้เฮ็ดแต่โดนเลยได้แล้ว เราเมื่อยนั่งเมื่อยนอน แม่มาใครเนี่ยบ่ได้เฮ็ดให้กิน แม่เฒ่าบ่อยู่เลยจ้อยแล้วละอันของ บ่ถือปาก
อาหารบ่ถึกปากเนาะ
อืมอะไรหายไพ่ ค่าฝากสามสิบพัน ค่าฝากเงินมาให้สามพัน
เออเอาเงินให้อีแม่ได้ค่ะเครื่องน่ะ
อันนะ อันเขาออกให้เราสิบพันหมดหมดเป็นยังหรอก
ยังไง
ฝากพาสปอร์ตไปไทย
เอาใส่กระเป๋าอย่างนี้นะ อย่างบ้านน่ะเพาะสะดวงบ่ซื้อหยังคือน่ะ อันได้ซื้อหยังดอกเราเลาะซื้อๆคันได้หยัง
เงินยังตัวน่ะ
เอาเงินค่าฝากอีแม่เด้ค่ะเครื่องอีแม่
ร้อนยัง
เอาอยู่พัน เบิ่งแล้วเด้อ
กินข้าวเด้อ
กินข้าวอะ เกือบดูไหมฮะ ได้เลยเอาไปนะ สี่สิบป่ะ อืมสี่สิบจะได้ได้
ใช่อยู่เนาะอืม
นี่จ้าเด้
จะแซ่บๆทำเอา
ตัวนี้ก็ซีเอสเด้
กินบ่ได้นี่
ตัวนั้นมาใหม่มาละ
เดี๋ยวเอาอันนี้ลงกินเอา
ตัวนี้เป็นเบอร์ดีอะ ตัวนี้เบอร์ซีเอสยังอยู่
ทุกขาก็คือ
เราเป็นเบอร์หนึ่งค่ะ
พริกนั่นไง อยู่ใส่ก็มาซื้อมันไว้ไกลซื้อมัน
ตัวนี้ มาก
อืม
ร้านอื่นเขาเลยนะทุกขาหลายคน
ตัวนี้มีขอบข้างในมีหัวล้างอะเด็กมันกันมีสด
ไม่ได้มาหามัน มันขายง่าย
ตัวนี้มีสามสี
มาเชื่อนี้จะสองคน
มีสีส้มสีขาวแล้วก็สีทะเล
เล็กน้อย สองคนไหนเขามาเชื่อ เอาดูมาสอง
สีน้ำเจ้าหนังงามบ่ขาวเขียวมันมาใหม่เลย มีขอบล้างข้างในนี่เขาจกออกอะไรก็ได้เขาบ่อยากขายมัน
ข้อต่ำ บ่เอาหน่อย เอาข้อต่ำหายแม่
ล้าง สื่อมา
แบ่งสองหมอน
ตัวนี้มีหกเบอร์แล้ว ตัวนี้ สามเก้า
แบ่งหาหมอ ยังบ่ได้หาย
ลองเอาก่อนเนาะ
ยังบ่ได้หายในเบาใจก็สติ๊ก
เท่าไหร่
ตัวนี้เอาน้ำพันหนึ่งก็ได้
พอมึงยันบ่ได้หาย
ลายของมัน
คอยจงไว้อยู่ คอยสิหายดอกเขามากเลย
นี่เด้
ตัวนี้พันสอง
เขาพออยู่ไปเถอะไว้
สื่อสบาย
นี่นะ
แม่ตัวใหม่เด้
ห่านกับปิ้งปลาอย่างนี้
แล้วรู้สึกหมูนะ อีน่า
จะมีกล่อง
ได้
อืม
อันสีปางเลย
มีลายสีตัวนี้
ขายขาขาขาพัน
นี่หมอง ตลาดนะ ปิ่งปลาตลาดอืม
ไปทางพี่
เอาเงินค่าเครื่อง
เจ้านะ
ฮัลโหล
อ่ะขอบใจั
ฮ ลโหลมาได้
หาเอาเครื่องให้เพื่อน
อีแม่ฝากเอาเครื่องมาให้พี่น้องเอ้ย อ่า สั่งเกิบเนี่ย เออสั่งเสื้อผ้า แล้วผู้ที่ทางผ่านอีแม่อยู่ขนส่งเนาะก็เลยให้ อีแม่มาให้ เราเอาเงินให้ก่อน
ตีนเจ้าหนูเปะเลย
เบิ่งดูหมุงยังที
ตัวนี้จะมี
ไปเบิ่งดูจังที
แปดนาที
จังหน่อยก่อน
อีนางบ่ห่อเขา นี่คือห่ออันหน่อยแท้มาหมู่บ้านห่อมักลายนี่
ลอง เป็นไง
มีบ่มันมันอยากเข้า
บ่ได้กินมาหมู่บ้าน
เอาสี่ซอง
เขาหากินเพอบ่ได้กินข้าว
อืม
แต่กับมันยางขายมันยางขายได้แล้วตัวนี้เจ้าบริยาง
มีบ่ได้กินน้ำไก่เลยพี่น้อง ไก่กินผู้เดียว
มันมันก็บ่ได้ซื้อเลย
กินมากเลยพี่น้องเอ้ย
อืม เอาสี่ซอง
เครื่องกินบ่เป็น
อืม
บ่เคยกินพี่น้อง
ลายนี่ได้บ่มักบ่ ตัวนี้ก็มาใหม่เหมือนกัน
บ่เคยกินหนังงัว
เนาะ เออ อะไร อะไรเนี่ย
นั่นน่ะบ่อยากเผ็ดเฮา
ยังมีแรงก่อน
มันเลยว่าบ่อยากเฮ็ดก็ใส่บ่เฮ็ด
เนี่ย
อัน แม่พัน แบ่งมาให้
ลายมันงามตัวนี้
คือว่าบ่แซ่บเท่านี้
มาใหม่คือกันสีผม
อันแบ่งว่าแบ่งมาให้แหละว่าแบ่งแล้วส่งแล้วคืนมองว่า
จังได จังว่าแหละ
ไปส่งไปเสาคืนนั่นแหละ
มีอยู่อ่ะมีมีอยู่ดอกเอาไป
เราก็ได้บางช่องมือเราก็ได้
ขำบาง วัน
เราก็ได้ตัวแม่
อืมอืมอืมเออเออมันแรงใช่ปะ
ขึ้นหาเขา
ขาวนี่ลองบ่มีอยู่แล้ว
ฮะ
ตัวนี้ก็มี
กินขาใครภาษากินพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้สี่สองตัวนี้
เป็นชีสอง
ตัวนี้สี่สอง ขาวนี่ก็มีเด้อสี่สอง คือบ่โยนปานใดตัวนี้
อยากซื้องัวพันธุ์มาเลี้ยงเลยเนี่ยบ่มีเวลา
แม่นบ่ คือว่าเอาสี่สามบ่
อืมอยากซื้อนะงัวพันธุ์ราคาแพง
สี่สอง
ตัวแสนไป
แต่ว่าสี่สามสี่สาม
นั่นแหละมันมัน ตอนมันอยู่ดีมีแห้งคล้ายๆแบบมัน
อ่าน้องเอามัน แบบขายได้สามแสนเนาะ
สีของเจ้านี่งามเลย สีนี้เด้สีนี้ก็มีเด้สีสอง
แม่นอยู่ค่ะ มันเสี่ยงเด้
เดียว
เสียงหยัง
แบบมันเป็นหยังมาเลย
อะไรนี่
มันพันสองก็ได้
จะได้เงิน
นะไม่ขายได้กว่างัวล้านเลี้ยงได้เนาะมึง
แต่แม่นอยู่
เกรดดีเลยมันเกรดเอ
เว้าเว้าง่ายๆเนาะ
มีตรงนะตรง
เฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังก็เสี่ยงคือกันได้
มันแบบกล่องมันลง
บัดบัดมันเจ็บมันไข้น่ะ
อาดิดาสเด้บ่ใส่บ่
เว้าพื้นว่ามันตายแล้วสิได้มันเสียหลาย
อาดิดาส
งัวเนาะน้อยเฮาภายในงัวหลายซื่อๆเอางัว
มีบ่สี่สิบเอ็ด
ตัวนี้บ่มีมีแต่สีทอง
กลางซะ
หักบ่บ่ได้เงิน
แต่มันเป็นทรงน้อยนะ
บ่เห็นเงินก้อน
ซ้ำเจ้าน่ะได้สีสองแต่สี่เอ็ดคือตัวนี้น่ะจะขาดสี่สองน่ะ
อืมอยากได้เงินก้อน
ตัวนี้น้อยได้
เพราะว่าเคยจะใส่ลอง
แสนหนึ่ง
เราจะไม่เปลี่ยนเนาะ
บ่ได้ใหญ่นะ
คือสิตื่นเนาะ
อัน ถ้าเจ้าซื้อถ้าเจ้าซื้ออยู่
พอ
ตัวนี้นะแต่ว่าพันหนึ่งนะต่อเจ้ากระบาท
บ้านเฮาเห็นเนาะบ่เห็นแพง เงินสองสามหาสี่หมื่น
ตัว
ไปเข้าค่ายกับตัว สี่ห้าหมื่นนะ งัวพันน่ะก็มันใหญ่สูงๆน่ะ โอ้
ลงทาง ค่ะซื้อแต่โดนนะ
นั่นเด้
อืม
ไปซื้อข้าวอีกเนาะกินบ่อิ่ม
ไม่ได้
กินแซ่บ
นั่นไงดิ
เอาพันสองก็ได้ ต้นน่ะก็เก้าร้อยหาบ่ อันตัวนี้สองร้อยหาสิบ
จะทำ
ฮะ
ฮะ
ตัวนี้นะ
คือบ่เอาสี่
พอแล้ว กินบ่เบิด
อยากเอื้อยบ่ให้กิน
ว่าเสียมาแต่มือซื้อเกลือนี่
เออบ่เป็นหยังล่ะไม่ได้ก็ได้เกิดมาใหม่
ใช่ทำหนึ่งระดับร้อยไปแล้วเนาะ
ส่งเสือได้บ่เบิ่งเอาบ่
ฮะ
แต่ว่าเขาวเหนียว
อืม บ่ฮอดดอกประมาณสี่สิบห้าสิบ
ไหนเยอะ
สองคำ
กูกินข้าวบาทแล้วยังอิ่มกู อยู่ไทย
คือข้าวเหนียวเดือเศร้าบาท
มันเขาเจ้ามึง ลาย
เราช่วยปัญหาไปกินบ่หมดอ่ะข้าวเดียวก็อยากอีก
อืม ไว้กินเนี้ย
ส่งเสือได้ห้ามบ่เบิ่งเอาบ่
อารมณ์
ส่งเสือได้ยังบ่
รอบไหนบ่ลูก นั่งนี่ด้วย
เราสองร้อยห้าสิบ
นั่งพอกันเลย
อารมณ์
บางกล่องค่ะ
มาโอ้ไปดมในใส่อีกบาด
อืม ปูเป็นคู่ปู
อืม
ไปดมในใส่อีก
ยัง
ดอกไม้
เสือขึ้นสันขึ้นยากเลยไม่รู้ละ
เดี๋ยวบัดนั้น มากินหมูกระทะอยู่เพื่อนเนาะ อยู่น้ำมงกันที่แต่งตัวให้อ้วนแล้วล้อหรอ
เสือขึ้นสันขึ้นยากเลยล่ะเมื่อไหม
แม่ยางเขามาแม่บ่ได้ยินเสียง เอาที่หน้ามายาก หนังว่า
มันไปมาหอยกะอะไรเงี้ย มันเป็นไปขี่รถไถเลยยัง
อืม ไปขี่รถไทย
ลูกพี่บ้า
อยากขี่รถไทยว่าสัก ส่วนคนขี่ไปอยู่
ไปชวนเฮืองมื้อนั้นเฮืองบ่เคยขี่
บ่เคยขี่รถไทยว่า
ย่านขี่เทีเดียวอยู่ลาบแล้วอะ
โอ้แหนโชคโซน
อุ้ยม่วนกระโดดเต้นตึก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 
อย่าว่าเต้นจะเจ็บแอว
เจ็บแอวบ่
โอ้
เจ้าคือเอาเปผูกไส
ลืม
นั่งเปน้องนับมันยังบ่เจ็บ
เป้จะกี่ใจบ่
ในขางเฮือนน่ะได้ในเตียงน่ะ เอาเป็นถุงยาง มันนี่นั่น เป็นแบบ
เป้เจ้าชันน่ะเรื่องเดียว
สีนี่เก็บเบิดบ่แม่ค่ะ
อ้วนไปใช่เลย
มากินฮะ
กินไหมอ้วนไปใช่เลย
ไปเดี๋ยว
เอ้ย
เอาอยู่วันจะกินให้ไปซื้อให้
อืมพอละ กลับมาหุง บัว
อืม
แซ่บได้พี่น้องเอ้ย
ยกไหวสุด
บ่แม่นบ่แม่นคิดฮอดซี่มือแม่บ่จ๊ะ
เออหาแล้ว <laughs> ตอนที่มือแม่
อืม โดนๆได้จึงได้กินเถอะ
เป็นอะไร
ครับ
แซ่บ
อืม
กินก็
เดี๋ยวกินไหม
น้องงัว
อืม
ได้มึงเช้านี่
กินไหมเหรอ
ได้ตัวแม่
นี่ ต้องเดี๋ยว
ได้เขา
คอยคือจะสดเลยเขาย่องเพื่อนเนี่ย เฮา
หมก
เฮานานางกินข้าวต้มเฮาเรากินบ่เฮาเราป้อนเพิ่นเนาะ
ปลา อันนี้ก็ มักแล้วตำหุ่ง
บ่
เนี่ย เนี่ยนะเออกับอันนั้นย่างอยู่
อืมเดี๋ยวให้เรื่องกินเพื่อเขาเปลี่ยนไหม
เปียกใช้ยังน้อยเดียวนี่
เฮ้ยว่า
อืม
เออ
เธอ
จบไปละ
ลูกบ่กินเธอน่ะ
แล้ว
ขอบคุณนะ
เอาละพี่น้องคลิปนี้กับซีเดล่าเด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ กลับสบายด
สบายดีอยู่ดีมีแห้งไปสุขุสุขคนเด้อ
ี